นี่คุยกันเล่นๆนะครับ กับการทดลองโง่ๆของผมนะครับ ต้องเรียกว่า มีน้องๆต้องเรียกว่ายูทูบเบอร์นะครับ ที่มีโอกาสได้พบปะคุยเจอนะครับ มียูทูบเบอร์รุ่นใหญ่ๆ หลายคนเลย เคยคุยกันเล่นๆ แล้วเราด้วยความที่ตอนนั้นนะครับ ต้องบอกว่า YouTube เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือการฝากไฟล์พวกผมฝึกหมา ฝึกหมาแล้วก็ฝากไฟล์นะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี YouTube ขนาดนี้มันก็เป็นรุ่นของการ write ซีดีรู้จักซีดีไหมซีดีกลมๆอ่ะอ่าขนาดพูดถึงซีดีเลยนะ ไม่ใช่ ดี วี ดี ด้วยนะ แสดงว่าเก่ามากแก่มากนะครับ ตั้งแต่นานอยู่ แต่ตอนนี้ผมเห็นศักยภาพของ YouTube จริงๆว่า โอ้โห มันรุนแรงและน่ากลัวจริงๆครับ เพราะตอนแรกไม่ได้จริงจัง ก็มีก็อย่างที่บอกไปครับว่ามียูทูบเบอร์รุ่นใหญ่หลายๆคนเนี่ยเวลาได้เจอครับก็ถามเอ่อมีทั้ง ครูเอกพี่เอก ทำไมถึงไม่ทำเป็นยูทูบเบอร์จริงจังเลย ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนกล้าแสดงออกขนาดนั้น ผมเป็นแค่คนฝึกหมาปกติคนหนึ่งที่บันทึกภาพ แล้วก็แจกจ่ายเผื่อแผ่ทั้งให้คุณเจ้าของที่มาฝึกหมาเองดู แล้วก็เผื่อบางคนที่อยู่ไกลไม่ได้เจอกันก็จะได้เจอ เพราะตอนนี้ผมปล่อยคลิปทุกวันเป็นเวลา สิบห้า วันเนี่ย ยอดวิวหลังบ้านที่สูงมาก นะครับ อ้าวเป็นเรื่องปกตินี่คือชีวิตจริงของครูฝึกหมาเร็วๆหมาจะได้หยุดเห่าลูก หนึ่งประเด็นหนึ่งที่ผมจะเริ่ม ผันตัวจากครูฝึกหมานะครับสักครึ่งหนึ่งก่อน มาเริ่มเป็นยูทูบเบอร์เพราะว่า แหม ผมลูกสาวครับลูกสาวเริ่มโต ถ้าสมมติว่าผมทุ่มฝึกหมาร้อยเปอร์เซ็นต์คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้บอกว่าเป็นครูฝึกหมา ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แบ่งชีวิตเนี่ยให้เริ่มเป็นยูทูบเบอร์บ้าง เริ่มเริ่มพูดง่ายๆเริ่มหาเลี้ยงตัวเองจาก YouTube บ้างนะครับผมจะได้มีเวลาอยู่กับลูกสาว แล้วเผื่อครับ ผมจะได้ปั้มลูกสาวผมเป็นครูฝึกหมาอีกคนหนึ่งซึ่งเขาชอบนะครับ ก็เอาเท่าที่เขาไหว YouTube คือช่องที่ผมอยากจะใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นคือผมจะขอเริ่มตั้งแต่ณบัดนี้ครับ ช่องนี้จะบันทึกชีวิตผมจนถึงผมแก่ ดูว่าทิศทางผมเป็นยังไง เดี๋ยวทิศทางจะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝึกหมาเต็มที่เหมือนเดิม
บ๊ายบา ย
เฉลยเทคนิค
บ๊ายบาย
อย่าเดี๋ยวสิ เฉลยเทคนิคเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าความลับของแต่ละบ้านเนี่ย ไม่ได้เป็นความลับส่วนตัวมาก ถ้าเจ้าของอนุญาตก็จะเอาขึ้น นะครับ โอเค แล้วยังไงเราเจอกัน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย